ฮัลโหล สบายดีกันไหมจ๊ะ เย็นๆแบบนี้จะพาไปไหนได้ เราจะพามาข้ามสะพานพระรามห้ากันนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า ถึงแล้วจ้า ร้านใส่นมพระรามห้า สายหวานอย่างเราพลาดไม่ได้จ้า ร้านนี้นะจ๊ะ เป็นไงคะเขาตกแต่งร้านนะคะ เป็นมินิมอลมินิใจอีกแล้วนะ สะอาดสะอ้านต้อนรับด้วยน้องวัว แล้วก็จะสั่งนี่นะจ๊ะ นม white malt ค่ะ เด็กกำลังโตนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นชาพีชนะคะ น่ากินมากและอร่อยรสชาติไม่หวานมากนะคะ กลมกล่อมนะคะ มาถึงแดงโซดาของเรา ตัวนี้ก็ซ่าๆรสชาติได้ใจ สั่งมากับขนมปังชีสนี่เป็นไงคะเป็นขนมปังแผ่นๆนะคะ อ่ามาใส่ชีสตรงกลางค่ะ แล้วก็จิ้มแยม อร่อย ต่อไปจ้า เป็นขนมปังพิซซ่า เห็นไหมคะทำเหมือนพิซซ่าเลย รสชาติเหมือนพิซซ่า แล้วก็จะใส่ยีสต์ยืดๆด้วยล่ะ อร่อยมากเลย นะคะ เมนูสุดท้ายที่เราจะสั่งนะคะ ก็ต้องเป็นบิงซู นี่เขาปั่นบิงซูแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ นี่ บิงซูโอวัลตินภูเขาไฟนะคะ มีวิปปิ้งครีมด้วย เมนูนี้ signature หรือว่าเป็นเมนูใหม่ของร้านนี้นะคะ อยู่ในเมนูมาถึงก็สั่งได้เลยนะเพื่อนๆ ไม่หวานนะไม่หวานมาก ใครบอกว่าสายหวานอย่างเราจะกินแต่หวานหวาน อันนี้คือไม่หวานนะจ๊ะ รสชาติกินได้อร่อยด้วย อ้าปากหน่อยจ้า